สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม เฮ้ยป้าแก้วพามาดูนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งฝนทั้งลม นะคะ ทุกคนโอ้ยดีจังต้นไม้ใบหญ้ามันก็สดชื่นดีจังเลยค่ะ แต่ประมาณอยู่ตรงนี้คือประมาณ6 โมงนะคะ6 โมง 6 โมงเช้าค่ะ ทุกคนค่ะป้าแก้วพามาชมบรรยากาศเมื่อคืนนี้ลมแรงมาก ต้นพริกป้าแก้วดูสิคะ เห็นไหมคะ ต้นพริกป้าแก้ว ตรงนี้จะเป็นต้นกลุ่มต้นพริก นะคะ ต้นมะเขือค่ะ ในกลุ่มนี้ในโซนนี้นะคะ ทุกคน นางได้ฝน โอ้ย กล้วยโค่นเลยค่ะ เครือใหญ่ เนี่ยค่ะ โอ้ยเสียดายนะทุกคน เพราะลมแรงมากเลยค่ะ เมื่อคืนเนี่ย โอ้ยเสียดายเลยค่ะ ประมาณ20 หวีนะคะ ทุกคนค่ะดูแล้วค่ะ โค่นเลยค่ะ ตรงนี้ เสียหายอีกแล้วค่ะ เครือนี้ก็ประมาณอยู่ที่หลายตังค์อยู่นะคะ ทุกคน ป้าแก้วก็กำลังมา เข้ามาในสวนนะคะ เพราะว่าตื่นเช้ามาต้องทำอาหารการกิน ลุงไปทำงานค่ะ ทุกคน และลุงก็ยังไม่รู้นะคะ ว่ากล้วยเครือใหญ่โค่นนะคะ ทุกคนค่ะ ธรรมชาติ ก็ยังมีน้ำขังอยู่ดูสิคะสังกะสีลอยแล้ว ลอยเลยค่ะ สังกะสีที่ป้าแก้วมาทำรั้วมาให้ สัตว์เลี้ยงมันมา นี่ค่ะ โอ้โหสังกะสียังปลิวเลยแล้วก็ป้าแก้วดูสิคะ เหลืองอยู่ในต้นค่ะ ทุกคนก็ไม่โค่นก็ยังดี มีอะไรที่เสียหาย <laughs> ป้าแก้วพามาชมบรรยากาศในสวนนะคะ หลังฝนตกเมื่อคืนทั้งฝนทั้งลมมานะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยตรงนี้ก็ ไม่เป็นไรกระเทียมนะคะ ทุกคน ก็ พอดูแลได้นะคะ เดี๋ยวป้าแก้ว ก็จะเอาสแลมขึ้นมานะคะ ทุกคนสแลมไปโดน ต้นหอมป้าแก้วนะคะ ทุกคนค่ะ ดูสิคะ ไม่ธรรมดาเลยค่ะสแลมจะเริ่มพังเรเนระนาดหมดเลยค่ะ ทุกคน เดี๋ยวป้าแก้วจะค่อยเอาขึ้น พาพี่น้องมาชมก่อนค่ะ นี่เห็นไหมคะ โอ้กล้วยป้าแก้วก็โค่นหลายต้นอยู่นะคะ เครือใหญ่ๆของป้าแก้วนี่หัก น่าเสียดาย ตรงที่กำลังตกเครือก็มีค่ะทุกคนแต่มัน10ต้นก็เท่ากับเครือเมื่อกี้นะเพราะเครือเมื่อกี้ใหญ่ ต้นใหญ่ด้วยค่ะจะเป็น กล้วยเซียนนะคะทุกคนนางโคนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกล้วยเซียน ลองไปดูให้หมด <coughs> ป้าแก้วจะพาพี่น้องลองไปชมให้หมดในสวนก่อนนะคะว่ามีตรงไหนที่เสียหายมั่งนะคะ น้ำก็มีค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยก็ตก รู้สึกว่าจะตกหนักเหมือนกันเพราะป้าแก้วกลัวค่ะนอนเลย น้ำก็ยังมีนะคะทุกคน น้ำก็ยังมีให้เห็นค่ะ พาเลาะชมสวนก่อนมี ต้นกล้วยเสียหายไปแล้วค่ะหนึ่งต้นเครือใหญ่นะคะ เสียหายไปต้นหนึ่งเครือใหญ่ก็ไม่เป็นไร ต้นเดียวค่ะทุกคนในโซนนี้เครือใหญ่ของป้าแก้วก็ยังมีอยู่ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ยังเครือนี้ก็ยังมีอยู่นะคะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เครือใหญ่ค่ะ เดี๋ยวป้าแก้วจะต้องเอาไม้มาค้ำรอค้ำยันไว้อีก ต้นไม้สดชื่นดีจังเลย บรรยากาศในสวนนะคะทุกคนป้าแก้วพามาชมในสวน ฝนตกเมื่อคืนนี่ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ